สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด และสมัครแอปพลิเคชัน Youpik ให้เข้าไปใน App Store สำหรับ iOS หรือ Play Store สำหรับ Android ช่องของค้นหาให้พิมพ์คำว่า Youpik Youpik กดดาวน์โหลด หรือกดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เปิดแอปพลิเคชัน Youpik เลือกช่องทางการสมัคร ผ่านโทรศัพท์มือถือ ปุ่มด้านล่าง หลังจากนั้นให้กดที่ SMS กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเรา แล้วให้กดส่ง ให้กรอกรหัส OTP หมายเลข 6 หลักที่ได้มาจากข้อความ SMS ให้กดต่อไป หลังจากนั้นให้กรอกผู้ใช้งานและตั้งรหัสผ่านของเราจำนวน 8 หลัก เสร็จแล้วให้กดลงทะเบียน แล้วใส่รหัสคำเชิญของผู้ที่ส่งลิงก์มาให้ท่าน กดรับคูปอง 30 บาทฟรี และกดตกลงอีกครั้ง เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสมัครและดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ